นะครับสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ นะพื้นที่ทั้งหมดในนี้ สองร้อยห้าสิบ ไร่ครับเป็นโครงการล่าสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในไร่นะมีอะไรบ้างนะเริ่มที่ด้านซ้ายตัวนี้ลูกใหญ่ๆน้ำเต้าหนึ่งบางน้ำเต้างาช้างน้ำเต้าขาควาย นะมีบวบหอมยาวมีมะเขือยักษ์กับกลางซุ้มนะถัดมาลูกใหญ่คล้ายชะโมมะนาวยักษ์ นะครับมะนาวยักษ์ลูกใหญ่น้ำเยอะรสชาติจะเปรี้ยวแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะมะนาวยักษ์นะตัวนี้ ถัดมาซ้ายมือเป็นแปลงไม้ผลครับตั้งแปลงใหญ่ๆนี่เลย นะครับก็จะมีพวกมะยงชิดฝรั่งชมพู่น้อยหน่ามะม่วงพุทรานมสด นะมีกล้วยมาปลูกไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับไม้ผล นะขวามือด้านของพลังงานครับเราจะมีทั้งพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับพลังงานลมจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ต้นครับต้นละหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับมีกำลังผลิตไฟฟ้าประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ อ่านะไฟฟ้าที่ผลิตได้จะนำส่งขายกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับ นะถัดมาท้ายทุ่งไปในส่วนของฟาร์มโคนมนะเราเลี้ยงโคทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตัวครับเป็นโคพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน นะโคที่สามารถนำมารีดนมได้นะครับตอนนี้มีอยู่เจ็ดตัว นะครับเจ็ดตัวนี้รีดน้ำนมดิบได้วันละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อวัน นะครับโดย น้ำนมที่รีดได้จะนำส่งไปขายที่สหกรณ์โคนมชะอำ ซ้ายมือ คอกโครุ่นโคสาวครับโคที่มีอายุไม่เกิน สิบห้า เดือนเขานี้
ใจจะวางเลยเด้อ
นะโคสาวนะก็ ยัง ยังไม่ถึงเวลาใช้น้ำนมนะโคสาวนะครับขวามือคอกรีดครับที่นี่วันหนึ่งเราจะรีดนมสองเวลาเช้าเจ็ดโมงแล้วก็เย็นบ่ายสามโมงครึ่ง นะตอนนี้ก็เตรียมอาบน้ำรอเวลารีดกันอยู่นะสามโมงครึ่ง นะครับซ้ายมือโคเล็กแรกเกิดถึงสามเดือนโคอนุบาลเล็กๆน่ารัก นะฮะถัดมาเพศผู้ตัวเดียวในคอกตัวนี้เป็นตัวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาป้อนนม นะครับพระราชทานชื่อให้เขาด้วยว่าคุณตุ่ม คุณตุ่มนี่เป็นโคเพศผู้ครับตอนนี้อายุประมาณยี่สิบหกเดือนแล้วเขาก็เป็นโคเพศผู้ตัวเดียวในนี้เลยนะคุณตุ่ม นะครับ นะตัวนี้ ถัดมาครับซ้ายมือเป็น แปลงยางพาราสายพันธุ์ใหม่ นะครับสายพันธุ์ เจ วี พี แปดสิบ นะครับลักษณะเด่นของเขาจะเป็นต้นพุ่มเตี้ยนะครับใบจะใหญ่สีเขียวเข้มลักษณะใบจะเป็นมันเงาคล้ายกับใบเคลือบไปเลย นะครับอายุการปลูกตัวนี้ก็ห้าปีกว่าๆแล้วยางพารา นะก็สายพันธุ์นี้ต้องให้หกปีขึ้นไปถึงจะเก็บน้ำยางได้นะครับโดยวิธีการเก็บน้ำยางครับแปลงนี้เราปลูกเป็นแปลงเตรียมการทดลองครับวิธีการเจาะ เก็บน้ำยางแทนการกรีด นะครับโดยการใช้สว่านเจาะไปที่เนื้อไม้ประมาณสี่มิล นะ ก็นำท่อเสียบเข้าไปให้น้ำยางไหลลงมานะครับ ได้ผลหรือไม่ก็ต้องรอให้เก็บน้ำยางให้ได้ก่อน โดยอยู่ภายใต้การดูแลและทดลองครับของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ครับมาดูแลให้นะครับแปลงนี้ถัดมาขวามือเป็นแปลงกองปุ๋ยหมักนะครับที่นี่เราเน้นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หมักปุ๋ยเชงภายในไร่นำพวกเศษผักเศษวัชพืชเข้ามาผสมมูลโคมูลไก่เป็นปุ๋ยไว้ที่นี่นะแล้วก็นำไปใช้ภายในไร่เลยนะปุ๋ยหมักนะถัดมาแปลงยางนาครับหน้าแปลงใหญ่ๆยางนาเป็นไม้เนื้อแข็งประโยชน์อยู่ที่น้ำไม้นำไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ฝาบ้านหรือเครื่องเรือนได้นะตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่เพิ่งปลูกประมาณห้าปีนะครับซ้ายมือมะนาวแป้นนะแปลงใหญ่ๆตรงนี้นะครับมะนาวแป้นวิธีการปลูกของที่นี่ก็คือนำต้นตอของมะนาวยักษ์มาปลูกทิ้งไว้ก่อนอ่าหลังจากนั้นแล้วก็ต่อยอดด้วยมะนาวแป้นเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับรากของมะนาวยักษ์จะแข็งแรงหากินเก่งทำให้เรามีมะนาวแป้นเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยนะตรงนี้นะครับถัดมาด้านขวามือครับแปลงหญ้าเนเปียนะหญ้าเนเปียนี้เราปลูกไว้โคนมได้กินนะครับสูงๆตัวนี้หญ้าเนเปียเรามีแร่ธาตุมีสารอาหารครบถ้วนเลยหญ้าเนเปียนะถัดจากแปลงหญ้าไปหลังคาแดงๆยาวๆตรงนู้นเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ครับเราเลี้ยงไก่ไข่ไว้ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวครับเป็นไก่พันธุ์ ซี พี บาวนะถัดมาเป็นหน่วยผลิตน้ำมันทดแทนครับเรานำพวกเมล็ดสบู่ดำน้ำมันปาล์มน้ำมันเหลือใช้ภายในครัวมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลไว้ที่นี่ครับเป็นเชิงการสาธิตนะไบโอดีเซลนะก็มีการจัดรถให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้ต้นสบู่ดำแล้วตรงนี้เราปลูกไว้เก็บเมล็ดที่แก่จัดไปหีบเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะสบู่ดำนะถัดมาครับโรงดำๆด้านหลังโรงเพาะเห็ดนะด้านหลังตรงนี้นะครับเราก็มีเพาะอยู่สองสายพันธุ์ครับตอนนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็เห็ดเป่าฮื้อนะครับนำก้อนเชื้อมาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะตรงนี้ถัดมาเป็นแปลงมันเทศญี่ปุ่นนะทุกแปลงตรงนี้เลยครับมันเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นที่มาของโครงการชั่งหัวมันเลยนะมีอยู่สี่สีมีสีขาวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีม่วงอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือประมาณสี่เดือนครับมันเทศญี่ปุ่นนะก็กำลังเก็บกันอยู่เลยตรงนั้นนะแปลงที่สองนะเป็นที่มาของโครงการชั่งหัวมันด้วยนะมันเทศญี่ปุ่นนะตรงนี้นะครับอ่าทุกแปลงนี้เลยนะ ถัดมาเป็นอาคารบรรจุผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร นะผักผลไม้ในไร่ครับที่เราเก็บได้จะนำมาบรรจุผลิตภัณฑ์ไว้ในนี้ก่อนก่อนที่เราจะนำส่งไปขายที่ร้าน Golden Place นะครับสินค้าทุกอย่างในนี้เรามีขายที่เดียวนะคือร้าน Golden Place ด้านหน้าแล้วก็มีหนึ่งสาขา นะครับส่วนสาขาด้านนอกเราจะส่งออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ซ้ายมือแปลงใหญ่ๆตรงนี้เป็นแปลงพืชผักสวนครัวครับตรงนี้เราปลูกผักสลับหมุนเวียนกันไปมีประมาณสี่สิบกว่าชนิด ทุกวันพุธครับเราจะนำผักจากกระเช้านำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับทุกวันพุธ ขวามือเป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานมีการเลี้ยงปลาปลูกข้าวนะรอบๆคันนาตรงนี้ต้นหม่อนหรือมัมเบอรี่นะตรงนี้ นะครับนะหม่อนหรือมัมเบอรี่ถัดมาก็จะเป็นแปลงรวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำก็มีหลายจังหวัดเลยหญ้าแฝก นะตรงนี้นะหญ้าแฝก ถัดมาเป็นแปลงรวบรวมพืชสมุนไพรนะด้านในจะเป็นพวกใบเตยข่าตะไคร้อัญชันเยอะแยะมากมายเลยครับพืชสมุนไพร นะทั้งหมดนี้เป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานภายใต้การดูแลของทางกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดูแลให้เราอยู่นะครับ ถัดมาด้านซ้ายครับนั่งร้านต้นใหญ่ตัวนี้ชมพู่เพชรสายลุง นะเป็นชมพู่พื้นเมืองของเพชรบุรีครับลักษณะลูกจะเป็นลูกสีเขียวตูดเช็ดคล้ายระฆังคว่ำนั่งร้านนี้ทำให้พนักงานขึ้นไปเก็บหรือห่อผลผลิตได้ง่าย นะตรงนี้ นะครับก็ ชุดนี้ห่อเต็มต้นเลยนะครับก็เก็บได้ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับลูกสีเขียวๆรสชาติจะหวานกรอบชมพู่เพชรสายลุง นะครับส่วนด้านขวามือโรงงานแปรรูปนมนะของโครงการชั่งหัวมันผลิตเป็นพาสเจอไรซ์แล้วก็สเตอริไลซ์ นะครับภายใต้การดูแลของทางโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเข้ามาดูแลให้เราอยู่แล้วเรามีจำหน่ายแล้วครับนมของโครงการที่ร้าน Golden Place นะครับ ถัดมาแปลงสับปะรดพันธุ์เพชรบุรีหนึ่ง นะครับหรือที่เรียกกันว่าสับปะรดพันธุ์ฉีกตาหรือแกะตาทานนะตรงนี้ อ่าฉีกตาแล้วทานได้เลยคล้ายๆกับน้อยหน่าครับไม่ต้องปอกเปลือก
ว้าว
นะพันธุ์เพชรบุรีหนึ่ง นะครับสับปะรดฉีกตา อ่า นะซ้ายมือนาข้าวหอมปทุมธานีหนึ่ง นะครับข้าวตัวนี้ถ้าลมพัดขาเราจะได้กลิ่นหอมของข้าวคล้ายใบเตยเลย นะแล้วก็มีการเอาชะอมมาปลูกไว้ข้างคันนาด้วยครับแถวๆตรงนี้เราปลูกไว้เวลาเราปลูกข้าวครับเราจะหมั่นตัดยอดของชะอม กลิ่นของมันจะช่วยไล่แมลงได้ครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ
นะตรงนี้
้
นะครับ
โอ้ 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 โอ้
อ่า ขวามือมองข้ามทุ่งนาข้าวไปครับบ้านไม้ด้านล่างเป็นเรือนประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับบ้านไม้ นะครับรถกระบะขาวๆด้านล่างหนึ่งคันเป็นรถที่เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วพระองค์ได้ขับทรงงานครับที่จังหวัดเชียงใหม่ นะตอนนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะรถกระบะ ถัดมาด้านล่างข้างทางไฟฝอยตรงนี้หน่อไม้ฝรั่งหรือแอสปารากัสนะครับเพาะพันธุ์มาจากเนื้อเยื่อครับนำเนื้อเยื่อมาจากศูนย์พันธุ์เนื้อเยื่อจังหวัดสุพรรณบุรี หน่อไม้ฝรั่งนี่ปลูกหนึ่งครั้งเก็บเกี่ยวได้นานหกถึงเจ็ดปีเลย นะครับ ส่วนบนเขาครับด้านบนนู้นพระพาเขาดอกไม้นะเป็นพระพาที่ประทับใหม่ของพระองค์ท่าน ใช้เวลาสร้างเพียงแค่เก้าสิบวันครับด้านบน นะเก้าสิบวันแล้วจะมีพระพาเล็กๆแดงๆพระพาเก้าเหลี่ยมตรงนั้นเราขึ้นไปดูกันได้ครับไปถ่ายรูปไปชมวิวได้ นะตรงที่มีเครื่องบินอยู่สองลำตรงนั้นนะขึ้นไปดูได้นะครับ สำหรับในส่วนของรอบนี้นะผมก็ต้องขออนุญาตครับผมจบการนำชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ